สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พวกเรานะครับผมโฟฟัน
โมไป
เรื่องอะไรครับผมคุณแจ๊คครับผม
ก็คือยอดมนุษย์ผีปอบฮะเมกาโลแมนหลายคนอาจจะสงสัยรู้จักกันหรือเปล่ายอดมนุษย์บ้าอะไรมีหงส์มันมีผมมีผวาเลย
คือขนลุกเลย
แล้วก็มีประวัติเล็กๆน้อยๆมาฝากนะอาจจะไม่เยอะนะเพราะว่าเรานี่แปลจากเว็บต่างประเทศเลย
เขาโอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ข้อมูลมันหายากจริงๆ
ครับผม
ถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับผม
ครับผมไปดูกันเลย มาเมื่อปี 1979 นะครับผมผลงานของคาริยะเทสึนะครับผมสร้างโดยบริษัทโตโฮในปี
ครับผม ฮะ
1979 ออกอากาศทางฟูจิทีวีนะครับผมมีจำนวนตอนทั้งสิ้น31ตอนด้วยกันนะครับ
ครับผม อ่า อ่า
เป็นซีรีส์ที่สนุกพอสมควรนะครับผมเพราะได้ทีมงานของโตโฮนะครับผมผู้สร้างหนังใหญ่อย่างก็อดซิลล่านะครับ
อ่าฮะผม อ๋อ โอ
ผมเป็นผู้ผลิตเลยแต่ทว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่หนังแนวฮีโร่ยักษ์เนี่ยอย่างอุลตร้าแมนความนิยมค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับ
้ ฮะ คือได้รับความนิยมน้อยว่างั้นเถอะ
น้อยลงนะครับผมดังนั้นเนี่ยเมกาโลแมนเนี่ยจึงไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับผม
ฮะ อ่าฮะ
ทางบริษัทโตโฮเนี่ยสร้างออกมาได้แค่31ตอนเท่านั้น
ครับผม อ่า
และหลังจากเรื่องเมกาโลแมนแล้วเนี่ยก็ไม่มีบริษัทใดสร้างหนังแนวฮีโร่ยักษ์ออกมาอีกเลยนะครับผมนอกจากซีรีส์อุลตร้าแมนแล้วจุดเด่นของเมกาโลแมนอยู่ที่ผมที่ยาวสลวยสีขาวนะ
ครับผม ที่คล้ายๆเสมือนผีปอบอะนะ
ครับผม
น่ากลัวมากใช่ไหม
เป็นการออกแบบโดยนำเอกลักษณ์จากตัวละครของคาบุกินะครับผม
อ๋อคาบุกินะ
เป็นศิลปวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเขานะครับผม
อ๋อครับผม
พอมาเมืองไทยนี่คือมึงปอบเลยนะ <laughs> มึงปอบเลยนะครับสัปดาห์นี้เป็นพวกเดียวกันนะ
<laughs> น่ากลัวเลย คือแบบเว้ยอะไรเงี้ย
คือเหวออะไรอย่างเงี้ย
กูเป็นเหรอวะอะไรเงี้ย
<laughs> เฮ้ยมันเป็นฮีโร่นะฮะโดยมีการแต่งหน้าที่ตาเป็นเอกลักษณ์ในตอนท้ายๆเรื่องนะครับผมเศษผมของเมกาโลแมนเนี่ยถูกพวกตัวร้ายเนี่ยนำไปวิจัยทำเป็นอาวุธทำลายล้างสูงนะฮะออกมาตอบโต้กับเมกาโลแมนอีกด้วยนะฮะ
อ่าโอเค ครับผม
เรื่องนี้เคยฉายที่บ้านเราทางช่อง7นะครับผมตอนเย็นๆนะ
โอ้โหไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ไม่เคยรู้เพราะกูกดไม่ทันแน่นอนนะ
น่าจะเกิดไม่ทันนะ
และมีการทำเป็นซีดีออกมาขายด้วยนะครับทาง GM นะ
ครับผม ครับก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
สำหรับแบบว่าเปิดเรื่องมาคร่าวๆนะฮะผม
อ่ะเรามาดูประวัติของเขาบ้างดีกว่านะ
เรามาดู ประวัติเล็กๆน้อยๆนะฮะประวัติฮะเมกาโลแมนก็คือแบบกษัตริย์แห่งดาวโรเซตตานะ
เออ
โดยที่ดาวโรเซตตาเนี่ยถูกสัตว์ประหลาดกองทัพดาวสีดำมาบุก
คือมายึดครองอ่ะ
ใช่จะมายึดครองเลยแล้วก็พวกครอบครัวของกษัตริย์เนี่ยฮะบอกกับลูกชายคนโตหรือพระเอกของเราที่ชื่อทาเคชิบอกว่าให้หนีไปยังโลกสิ
เออ
ทาเคชิก็หนีมา
มึงเอาภาระมาที่โลกอีกแล้ว
<laughs> พอหนีมาสัตว์ประหลาดก็ตามมาเลยฮะโอ้ความซวยโลกมาเยือนเลย
ตามมา <laughs>
<laughs> แล้วก็เข้าโจมตีพวกทาเคชินะฮะ
เออ
แล้วก็ทาเคชิของเราเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนความหวังใหม่ของโลกเลยเพราะว่าก่อนไปเนี่ยแม่ให้กำไลข้อมือมาเพื่อที่จะแปลงร่างเป็นเมกาโลแมนนั่นเอง
อย่างนั้นเลยนะ
นะครับผมความสามารถของเขานะครับทาเคชิครับนอกจากจะได้รับให้เป็นเมกาโลแมนแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะฝึกฝนตัวเองอีกด้วยนะฮะ
หรือวิชาการต่อสู้นะกับสัตว์ประหลาดนะ
ใช่ ใช่ครับผมเพื่อจะจัดการสัตว์ประหลาดให้ได้ว่างั้นเถอะ
ว่างั้นเถอะ
โดยกำไลที่แม่ให้มานะนอกจากจะทำให้เขาแปลงเป็นเมกาโลแมนได้แล้วก็ยังทำให้เขาเนี่ยตรวจจับสัตว์ประหลาดได้อีกด้วยว่า
คลื่นความถี่ของสัตว์ประหลาด
ใช่แบบเฮ้ยสัตว์ประหลาดนี่มาแล้วโอ้โห
มาแล้วแปลงร่างแล้ว
แล้วแปลงร่างแล้วอะไร
สัตว์ประหลาดผวาเลย
<laughs> และนอกจากนี้ฮะเมกาโลแมนก็ยังมีท่าให้จัดการกับสัตว์ประหลาดด้วยก็คือเมกาโลไฟแล้วก็มีอาวุธที่จัดการกับสัตว์ประหลาดก็คือเมกาโลเบรดนั่นเองนะครับผม
เออ โอ้โหครับผม เรามาดูแบบพวกส่วนสูงน้ำหนักอะไรคร่าวๆก่อนนะครับผม
ครับผม
ส่วนสูงนะ150 เมตรนะครับผม
ครับผมน้ำหนักอะฮะ
น้ำหนักคือไม่ได้ระบุไว้นะฮะ
เขาน่าจะหนักเกินแบบวัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือจะเป็น ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผม
นะพ่อของเมกาโลแมนหรือพ่อของพระเอกก็ชื่อกรูนะแม่ก็ชื่อโรสแมรี่นั่นเองนะครับผม
ก็ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ฮะ
ก็นี่ก็คือประวัติคร่าวๆของเมกาโลแมนนะครับผม
เพราะ แหนมันอาจจะมีไม่เยอะนะเพราะว่า
ครับผมมาแค่31ตอนเท่านั้นเองนะ
ใช่แล้วเก่าด้วยอ่ะ
ใช่ครับผมก็จบคำเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับเมกาโลแมนนะ
ครับผมก็สนุกกันหรือเปล่า
เรื่องมันถึงบอกนะ
นะฮะเราก็พยายามหามาให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ครับผม
นะครับผมถ้าเกิดอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยนะ
เช่นเคย
ครับผมถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ครับผม
อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมและพูดคุยกับเราไปที่
Facebook Fanpage 4 OF FUN STUDIO ของเรานั่นเองนะครับผม
มีข่าวสารเยอะแยะมากมายแล้วก็พูดคุยกับเราได้
อย่างนั้นเลย
นะครับอาทิตย์หน้าหรือเรื่องต่อไปจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม
จบกันที่ตรงนี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม